สวัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้มาส่งละมุดให้ลูกค้านะคะ ไปบึงกาฬ 120 ต้น เดี๋ยว โชว์หน้าหน่อยพี่หนุ่มโชว์หน้าตีหน่อยค่ะ โชว์หน้าหน่อยถ่ายตีหน่อย อยากให้ลูกค้าเห็นว่าแม่ค้าคนนี้นะไม่ใช่มิจฉาชีพ ขายจริงส่งจริง ค่ะ ละมุด ที่ไร่ของเราเหมือนที่ได้คุยกันได้หลายเทปนะคะว่ามีขายอยู่3สายพันธุ์นะคะ วันนี้ส่ง สาลี่ยักษ์เวียดนาม เท่าไหร่นะพ่อ
นี่
20 ต้นค่ะ แล้วก็
จะสวยมาเลย
กระสวยมาเลค่ะ ต้นสวยมากเลยนะคะ นี่สาลี่ยักษ์
สวยมาเลย 100 ต้น
ค่ะ สาลี่ยักษ์เวียดนาม 20 ต้น กระสวยมาเล100 ต้น นี่ค่ะ ติดป้ายสวยงามค่ะ ติดป้ายสวยงาม ค่ะ ที่สวนของเรานะคะ จำหน่ายอยู่3สายพันธุ์นะคะ มีสาลี่ยักษ์เวียดนาม กระสวยมาเล นารายณ์ทอง ต้นพันธุ์แข็งแรงมากเลยนะคะ เพราะว่าเม็ด ที่เราใช้ก็คือเม็ดพันธุ์ละมุดพันธุ์โบราณที่เรา เพาะ ทำเป็นต้นกล้า ต้นพันธุ์แข็งแรงแน่นอนค่ะ แล้วเราก็เอาพันธุ์ดีๆมาเสียบ ที่สวนของเรานี่ขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดนะคะ ค่ะ ต้นสวยมากๆเลย วันนี้ก็จะไปเที่ยวบึงกาฬค่ะ 120 ต้น 120 ต้น สวยงามมาก ต้นสูง 60-70 เซนเลยนะคะ ก็ เพื่อนๆท่านไหน สนใจต้นพันธุ์ก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 092-254-4206 พี่ตรีไร่จอมแสง สวยมากค่ะ 120 ต้นค่ะ วันนี้ไปบึงกาฬ ละมุด หวานกรอบนะคะ หวานกรอบ ปลูกรับประทานได้ ปลูกทำการค้าได้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักแชทมาได้นะคะ Facebook ก็สุภชาแก้วมาค่ะ จะแอดไลน์ก็เบอร์โทรนะคะ 092-254-4206 แอดไลน์มาได้นะคะ ค่ะ สวนของเราอยู่กลางดงปากช่องนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆกันก็ ให้เข้ามาแวะชมที่สวนได้นะคะ ถ้ามาซื้อที่สวนเนี่ยคิดราคาพิเศษเลยนะคะ ค่ะ ดกมากนะคะละมุด ปลูกทำการค้าได้ปลูกรับประทานได้ ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักแชทมานะคะที่เบอร์ 092-2544206 พี่ตรีไร่จอมแสงค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเรียงละมุดก่อนนะคะ วันนี้พา ส่งตัวไปบึงกาฬ 120 ต้น วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ